สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอาจังซี่เลยเด้อครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหยัง บ่มีเวลาครับพี่น้อง ย้านหาเงินบ่ทันค่าบ้าน ย้านหาเงินบ่ทันค่าบ้าน อยากอัดคลิปก็อยากอัดเนาะ ก็คือมื้อนี้ก็ไผฮู้แล้วเนาะว่าอีหล่าอยู่ไสมื้อนี้ ก็คงสิฮู้กันซุคนแล้วล่ะว่าอีหล่าอยู่เวิร์กพอยต์เนาะ ช่อง 23 อยู่นั่นล่ะ ไปถ่ายรายการหมอลำไอดอล ก็เขาก็มีกลุ่มปิดของเขาเนาะ เฮาก็คงสิบ่ได้เข้าเบิ่งดอก เพราะว่าเฮาขับรถหาเงินอยู่จั่งซี้ คงบ่ได้เข้าเบิ่งดอกครับ บ่มีเวลา เพราะว่ามันก็จวนมาแล้ว เหลืออีก 2 มื้อต้องจ่ายค่าบ้าน ก็เลยต้องหาเงินให้ได้ ก็เลยต้องมาแล่นรถจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย หาเงินไปนำ อัดคลิปไปนำแล้ว เพราะว่าคลิปผมก็เว้าอีหลีก็ยื่นขอรายได้แล้วครับ แต่บ่ได้ บ่ผ่าน บ่ผ่านสองเทื่อสามเทื่อแล้วครับพี่น้อง บ่ทันผ่าน จักเหตุการณ์หยังมันก็บ่ฮู้ มันบอกว่าอิหยังบ่ครบ บ่ถูกต้องจั่งซั้นล่ะ ข้อมูลบ่ถูกต้องอิหยังของมันหลายเรื่องครับพี่น้อง จักเกี่ยวกับอิหยังผมก็บ่ฮู้คือกันว่ามันบอกให้ใส่แต่ SMS หยังของเขานั่นแหละครับพี่น้อง ผมก็ใส่ให้ลูกชายใส่ แล้วก็เปลี่ยนแล้วอิหยังแล้วก็บ่ได้นะครับพี่น้องเนาะ ว่าไปแล้วก็มาเว้าของอีหล่าต่อดีกว่าเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อีหล่าก็ไปหมอลำไอดอลเนาะ ไปอัดหมอลำไอดอล ไปไลฟ์สด เว้าง่ายๆ อะ ไลฟ์สดทางเพจหมอลำไอดอลเนาะมื้อนี้ ก็ว่าจักมื้อใดเขาสิปล่อยให้เบิ่งหรือบ่ บ่ฮู้ครับพี่น้อง แต่แน่ๆ ขึ้นแน่นอนก็คือเฮาบ่ได้เบิ่งเด้อมื้อนี้ เพราะว่าเฮาก็ขับรถคือว่าล่ะครับ ขับรถ แต่อีกอย่างหนึ่งก็ดีใจกับลูกสาวหลายครับ ลูกอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาเนี่ยครับพี่น้อง ดีใจแฮงหลายครับพี่น้อง ก็คือมีรายการติดต่อมาหลายอยู่ครับพี่น้อง ทั้งรายการไอ้คุยแซบโชว์ ไอ้คุยแซบโชว์ แซบโชว์ นั่นล่ะ <laughs> บอกกะคือกะกะเนาะ มันบ่ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็รายการคุณสรยุทธ์เล่าข่าวตอนเช้านะครับพี่น้อง เล่าข่าวตอนเช้านะ เล่าข่าวเช้านะครับ ตอนสรยุทธ์นะครับพี่น้อง ก็ติดต่อมา แล้วอีกอันหนึ่งก็คือโหนกระแสครับพี่น้อง โหนกระแสนี่ก็คือเฮาก็เคยเห็นอีหล่าไปแล้วเทื่อนึงเนาะ นั่นล่ะ อาจสิไปพร้อมกันจังใดบ่ฮู้ว่า เพราะว่ามันหม่องเดียวกันเนาะ ช่อง 3 คือกันนั่นน่ะ ไอ้โหนกระแสกับไอ้รายการสรยุทธ์ตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ จังใดเฮาก็คอยติดตามอีหล่าเฮา ลูกสาวเฮาเนาะ ว่าสิไปไสแหน่ ไปแต่ละมื้อ สิไปรับเชิญได้แน่ก็ค่อยติดตามค่อยเว้าคุยกันไปเนาะพี่น้องเนาะ จังได๋เฮาก็สิว่าช่วงนี้ก็เอาง่ายๆอีหล่าก็คือสิบ่ได้มีมินิแล้วเนาะเห็นก็บอกว่าบ่มีนี่บ่มีแล้วอาจจะสิมีแต่การแบบว่ารับเชิญนี่แหละครับพี่น้องรับเชิญโทรทัศน์ก็อาจสิหลายหลายช่องหลายรายการอยู่เนาะ เบิ่งๆแล้วที่ว่าเมื่อวานก็ไปรายการซุปเปอร์เทนนะมื้อนี้ก็ ไอ รายการไอ้หมอลำไอดอลแล้วก็เดี๋ยวก็คงสิออกโทรทัศน์หมอลำไอดอลอีกช่วงใดก็ถ้าเบิ่งครับพี่น้องครับติดตามไปเนาะ ผมก็เว้าก็โอ้ ขนาดเว้าบ่เป็นนะครับแต่เว้าแบบห้าวๆอ่ะก็บ่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> บ่เข้าใจคือกันย่านไผแย่งเว้าเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยๆเว้าไปก็ได้ตัวเนาะจะไปบ่เว้าไปแบบบัดๆๆลิ้นฟันกันนะว่าพี่น้องเอ้ย จังได๋ก็ เฮาก็เป็นพ่อๆแม่ๆ FC เนาะครับพี่น้องนำกันก็คอยติดตามอีหลาไปเรื่อยๆว่าอีหลาสิไปหม่องใดแน่โชว์หยังแน่ ไปรายการหยังแน่จังซี่ก็คอยติดตามคอยเบิ่งคอยแย่งนำกันเนาะ จังไดก็ รออีกอันนึงก็รอ เปิดวงก็พุ่นนะครับเดือนหน้าบ่ครับแม่นบ่ครับพี่น้องอีก2เดือนเนี่ยจังไดเนี่ยแต่ส่วนหมอลำแม่ สาวน้อยโชว์นะสิเปิดเร็วๆนี่ครับ ก็เห็นบอกว่าขายบัตรแล้วก็ขายบัตรแล้วครับขายเริ่มขายตั้งแต่วันที่1นะครับบัตร เขาเบิ่ง หมอลำสาวน้อยโชว์เนาะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพี่น้องก็เปิดขายแล้วมือไอ้บอกว่าท่านเปิดขายวันที่1นี่ครับพี่น้องวันที่1เห็นบอสโจบอกว่าสิเปิดขายเนาะเปิดขายจากว่าสิมีรับเชิญอีหล่าอุ๋งอิ๋งบอมือนั่นก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตามเนาะ ก็พอเห็นอีหล่าเว้าอยู่ว่าสิไปซอยวงลำเพลินโชว์ก่อนจังซี่อาจสิมีไปนะครับพี่น้องอาจสิไปหรือจังใดก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตามวันเปิดวง แต่ถามมาวันเปิดวงผมสิมีสิทธิ์บ่ คือสิบ่มีสิทธิ์อะครับเหตุการณ์จังซี่เนาะมัน ต้องหาเงินเลี้ยงลูกละนี่แหละมันก็มีเรื่องเดียวเรื่องเงินนะครับไปไสยากก็เรื่องเงินนั่นแหละรอแต่อีหล่าเขามากรุงเทพแล้วอยู่ใกล้แบบที่ว่าไปล่าสุดนะก็บางกะปิจังซี่เนาะ แล้วก็ไปอาจสิมาแถว ปีหน้าก็เห็นบอกว่าเปิดวงแล้วก็สิมาจุดแรกก็คือสิมาหม่องบางกะปิพอดีจังซี่เนาะเฮาก็ถ้าเบิ่งถ้าติดตามถ้าไปเบิ่งเนาะมื้อนั้นว่าเป็นมื้อใด ที่ไอ้มื้อใดบอกแล้วนี่เห็นบอสโจบอกแล้วผมก็ลืมครับพี่น้อง นั่นแหละครับเดี๋ยวก็สิมา เปิด เวทีแรกว่าหั่นเนาะ สิมาเล่นอยู่เดอะมอลล์ไอ้เดี๋ยวตรงข้างๆไอ้ตะวันหน้าบางกะปินะครับพี่น้องแต่เรื่องจอดรถเฮาก็ ง่ายๆ ก็คือน่าสิจอดรถไอ้โลตัสอะครับพี่น้อง ต้องจอดตรงแถวโลตัสนั่นแหละ ถ้าเบิ่งว่าเป็นจั่งใด แต่งวดนี้ก็มื้อใดนั่นน่ะ มันเป็นมื้อเสาร์อาทิตย์บ่ อันมื้ออื่น ไอ้มื้อบ่แม่นมื้อวันหยุดเนี่ยก็ โอ้ย หนักใจแล้วครับ รถติด แต่ก็บ่เป็นหยังครับ เฮาก็ต้องไปแต่เร็วๆ เอา มื้อคืองวดที่ผ่านมา ผมไปตอนสัตว์ โอ้ ไปตั้งแต่หัวค่ำเลยครับ ไปตั้งแต่บ่าย 2 ครึ่งเนี่ยผมไปแล้ว กลายเป็นว่ามันบ่ติดครับพี่น้อง มันบ่ติด ไปถึงเร็วครับพี่น้อง ซัดไปถึงอุ่นอ่ะ โอ้ 3 โมงกว่า ประมาณ 4 โมงเลย เพราะไลฟ์สดนั่นแหละนะ นั่นแหละที่เฮ็ดให้ไลฟ์สดนั่นแหละ ไปมากๆ อะ มีคนเข้าออกเข้าออกเบิ่งน่ะ โอ้ หลายครับ หมื่นกว่าคน 18,000 เบิ่งแล้วนี่น่ะ มันโซ่ 18,000 โอ้ ดีใจหลาย ที่ว่าคนมาเข้าไปเบิ่งผม เดี๋ยวสักมื้อเย็นๆ ผมก็สิไลฟ์สดอยู่ครับ เบิ่งเหตุการณ์ว่าไผไลฟ์แน่ยังจังซี่เนาะ มื้อนี้ก็แล่นหา ก็วันนี้ว่าพอได้บ่มื้อนี้ มื้อนี้ก็พอได้แน่เด้อครับ คนโอเคอยู่มื้อนี้ มันก็ทั้งอาทิตย์มันก็ส่วนมากก็จะมีอาทิตย์เดียวแหละโอเคจังซี่เนาะ มันบ่แม่นซุอาทิตย์เด้อครับพี่น้อง จังใดเฮาก็คอยติดตามอีหล่าเนาะ อีหล่าอุ๋งอิ๋ง คอยติดตาม คอยเบิ่ง คอยแยงนำกัน จังใดก็อย่าลืมมาคอยกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องแท็กซี่หลงทางชาแนลให้แน่เด้อครับ เทื่อสิมีเรื่องดีๆ เว้าให้ฟัง ก็อีหล่าสิไปรับเชิญไสแน่ เฮาก็คอยติดตามคอยเบิ่งไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นำกันเนาะ จังใดก็ความฮักความแพงของ FC ทุกคน อีหล่าก็น่าฮักกับ FC ทุกคนเสมอ บ่ได้เลือกว่าคนนั้นคนนี้จังใดจังซั่นจังซี่ อีหล่าฮักทุกคนครับพี่น้อง ขอให้เป็น FC อีหล่าฮักๆ ตลอด จังใดก็เฮาก็คอยสนับสนุนคอยเชียร์ตลอดไปเนาะ อย่าลืม จังใดก็อย่าลืมติดตาม <laughs> ไผบ่ทันติดตามก็มากดติดตามให้แน่เด้อครับพี่น้อง แท็กซี่หลงทางชาแนล โอ้ย ต่อไปผมก็บ่เปลี่ยนแล้วครับ เอาอันนี้ละดีสุดแล้ว จังใดก็มื้อนี้ก็บ่ต้องเว้าหลาย เจ็บคอ <laughs> มื้อนี้สวัสดีครับ